ใจมั่น ใจของเรามันมั่นอยู่ในความสงบ ใจของเรามันสงบ อยู่ด้วยความมั่นคง นั่นจึงว่า สมาธิ เมื่อจิตของเราเป็นสมาธิ <coughs> มีความมั่น ไม่มีการ สั่นสะเทือนหรือว่าไม่มีการหวั่นไหว เมื่อจิตเราไม่มีการหวั่นไหว ไม่สั่นสะเทือน แล้วก็อยู่ด้วยความสงบด้วยความเป็นพุทโธ และก็มั่นอยู่ด้วยความเป็นพุทโธ เมื่อจิตมีความมั่นอยู่นั่นละ จิตก็จะเกิด อานุภาพ หรือว่าเกิดพลังในตัวเอง เกิดอานุภาพ ก็คือความสว่าง เมื่อจิตมันเกิดความสว่าง นั่นแหละจิต มีตา จิตมันมีหูมีตา เมื่อจิตมันมีหูมีตา นั่นละมันจะเห็นเทวดา เทวดา พอจิตเรามีความสงบตั้งมั่นเป็นสมาธินะ เขาก็จะ เขารู้ดี ว่าจิตเรามีความสงบตั้งมั่นเป็นสมาธินะ เขาก็จะมาอนุโมทนานะ เขาเห็นว่าเรามี บุญญาธิการแล้วมีคุณธรรมแล้ว เขาก็จะมา เมื่อเขามา เรามีตา เราก็จะได้เห็นเขา เขาจะมาลักษณะไหน มาลักษณะ แต่งตัวแบบสวยงาม มีชดงชดา มีเครื่องแต่งตัวอัน วิจิตรพิสดาร เรียกว่า ผิดแปลกแปลกจากความเป็นมนุษย์ เรียกว่าสวยจริงๆและก็งามจริงๆ งามกว่าโลกมนุษย์ นะ เขาก็มาให้เราปรากฏ เรียกว่าปรากฏในทางจิต ก็เห็นในทางจิต เรียกว่าเห็นในทางใน เห็นได้ด้วยใจ เมื่อเราเห็นอย่างนั้น เราก็จะเกิดความพอใจ แล้วก็เกิดความดีใจ เพราะสิ่งที่เราไม่เห็น แต่ก็มาให้เราเห็น เป็นเทวดามา ที่เป็นเทวดามาเขามาให้เห็น เขามาอะไร เขาก็มารักษาเรานั่นแหละ นั่นแหละเขามารักษา เขาเป็นเทวดามาทางใน เขามาด้วยกายทิพย์ เขาก็มาปรากฏในทางจิต จิตเราก็เห็น และเขาก็เห็น จิตเราด้วย ที่นี่มันก็เกิด ความปีติ คือว่าความพอใจ ที่นี่ในส่วนไหนที่มัน ไม่ดี ท่านก็จะช่วย สนับสนุนและประคับประคองให้เรานั้น เกิดความดีได้ที่เกิดความดีได้เกิดได้อย่างไร ก็เราเห็นของดี เราก็จะต้องดีใจ เมื่อเราดีใจเราก็จะต้องทำดี การทำดีมันก็ต้องให้เราได้ได้ดี แล้วมันก็จะต้องดีเรื่อยๆไป ดีทั้งนอกดีทั้งใน เรียกว่ามันดีขึ้นดีขึ้นดีไปดีไป ก็เหมือนกับเทพเจ้าเขามาช่วยเรา นี่แหละ เรียกว่าเทวดามารักษาภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ลักขันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาจงมารักษาท่าน ก็เทวดาเนี่ยมันมารักษาท่านมารักษา ก็มาโดยลักษณะนั้น อันนี้ในส่วนลึก ในส่วนที่เราไม่เห็น หรือในส่วนที่เราเห็นในทางจิต ที่ในส่วนที่เราไม่เห็น ถึงท่านจะมาประคับประคอง ช่วยความเป็นอยู่ของเรา ท่านก็รักษาอยู่ ซึ่งเรามีศีลธรรม ก็เทวดาที่ ผู้มีธรรมนะย่อมรักษาผู้ ที่ปฏิบัติธรรม ท่านก็รักษาเรา แต่เราก็ไม่เห็น แต่ก็อาศัยคุณ อันหนึ่ง ที่จะมารักษา สำหรับผู้มีธรรมนั้น เทวดานั้นก็ย่อมรักษา และคุ้มครอง และให้ความเป็นอยู่อย่างสะดวกสบาย เหมือนอย่างองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่พระองค์ได้เสด็จไปอยู่ณสถานที่ใด ในถ้ำคูหาใด และในป่าดงพงลึกใด ถ้าไปอยู่ที่ไหน ตกค่ำคืนมา ในสถานที่นั้นย่อมมีรัศมี มีแสงสว่าง ในสถานที่ของพระองค์นั้นอยู่ ที่มีความสว่างและแสงสว่างใน สถานที่พระองค์ประทับอยู่นั้น คืออะไร พระพุทธองค์ก็บอกว่า คือพวกเทวดามารักษา แล้วก็ได้นำความสว่างไสวนั้นมาให้ และให้มีความสว่างไสวอยู่เสมอ ยังตามนุษย์คือตาเนื้อนี่ก็ยังเห็นได้หรือว่าให้เห็นได้ จนถึงกับพระอานนท์ได้ทูลถาม นั่นคืออะไรพระองค์ พระองค์ก็บอกว่า นั่นแหละคือพวกเทวดาเข้ามารักษา ก็ในพระไตรปิฎกท่านก็ลงเอาไว้และบันทึกจารึกเอาไว้ ก็คือเทวดามารักษา สำหรับผู้มีคุณธรรม แม้แต่พระอริยสงสาวก ผู้ที่สำเร็จแล้วมีคุณธรรมแล้ว พวกเทวดาก็ไปรักษา คือว่าไปช่วย คุ้มครอง ให้มีความปลอดภัย ปราศจากอุปัตวะอันตราย เรียกว่าให้ความสะดวกสบายแก่ผู้ปฏิบัติธรรมหรือผู้ที่มีคุณธรรม แต่สำหรับเทวดานั้นก็ไม่ได้สำเร็จมรรคผลอะไรหรอก ท่านก็เป็นผู้มีบุญอีก ส่วนหนึ่ง ที่ได้ไปเป็นเทวดาแต่ท่านก็ได้มาอนุโมทนาผู้ที่ได้บรรลุธรรมอันสูงกว่าท่าน เรียกว่าท่านมาอนุโมทนาผู้ที่ มีคุณธรรมสูง คือว่ามีมรรค มีผล พูดอย่างง่ายๆก็คือว่าสำเร็จ อาสวะกิเลส ท่านก็มาอนุโมทนาและรักษาผู้ที่สิ้นอาสวะกิเลสแล้ว